วันนี้ยายจะยำค่ะ ยำหอยนางรม มีคนหลายคนบอกยายมีแฟนๆยายบอกยายยำหอยนางรมให้ดูหน่อย ยายก็ไปหาสูตรมานะคะ ก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะ เพราะยายไม่เคยทำ ก็พยายามทำค่ะ จะลองดูซิว่าอร่อยไหม ก่อนอื่น ยำนี้ต้องใส่น้ำพริกเผาใช่ไหมคะ ยำกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 ไม่เยอะนะ เพราะว่ายายเฒ่าแล้ว อย่าให้ยายกินหลาย ยิ่งจะสวยขึ้น <laughs> อีกหน่อยจะไม่ได้มานั่งดู มานั่งกินให้ดูนะคะ ถ้าใส่เยอะๆ น้ำพริกเผาค่ะ หน่อยนึง เห็นไหมเอ่ย เอามาด้านนี้ น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นิดหน่อย พริกสดนะคะ พริกสด แล้วก็น้ำจิ้มที่ยายตำ น้ำจิ้มที่ยายตำนี้ ก็เป็นสูตรน้ำจิ้ม seafood ธรรมดาแหละค่ะ ไม่มีอะไรแปลก ยายเขาใส่น้ำปลานิดนึงนะ เพิ่มเข้าไปหน่อย แล้วก็มะนาวค่ะ เพิ่มมะนาวลงไปหน่อย เพราะว่าเขามีเครื่องอะไรเยอะแยะเลย จะได้ออกเปรี้ยวๆหน่อย เอ้า ตก เสร็จแล้วยายก็จะเพิ่มไปก็คือซอสพริก ให้สีเขาสวย แล้วก็จะคนนะคะคราวนี้ ยายก็จะใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว <laughs> สี โอ้ยน้ำลายแตกแล้ว จากนั้นยายก็จะใส่ต้นหอมผักชี ยายมีแต่ผักชีนะคะ จากนั้นยายก็จะใส่หอมนะคะ หอมสด หอมหัวแดงนะคะ หอมเล็กบ้านเราอ่ะ หอมแดง แต่ยายก็จะใส่ทั้งหอมเจียวแล้วก็หอมสดธรรมดานี่แหละค่ะ และที่ขาดไม่ได้ <laughs> ยายลวกน้ำร้อนนิดนึงแล้วนะคะ ผ่านน้ำร้อนเฉยๆ คือยายต้มน้ำจากกาแล้วก็โรยแล้วก็ราดเขาลงไปค่ะ ป๊าด น่ากินจังเลยอ่ะ ยายเพิ่งเคยได้กินนะคะ เพราะว่ายำนี้เพิ่งมีมาหรือว่ามีมานานแล้ว แต่ยายไม่เคยได้สั่งกินเลยค่ะ ไปน้ำลายไหล <laughs> ท่านผู้มีเกียรติอย่าน้ำลายไหล รู้ไหม ยายขอชิมก่อนนะคะ ขอน้ำพริกเผาอีกนิดนึง ยายว่าเขาขาดหวานไปหน่อยนึงค่ะ ขาดความเข้มข้นไปหน่อยนึงเปรี้ยวพอดีเค็มพอดีละ ถ้าได้หวานมาตัดสักนิดนึงนะโอเคเลย ยายไม่ใส่ผงชูรสนะคะเพราะว่าชูรสอยู่ในนี้แล้ว โอ้ยพอดีพอดี มาจัดจานกันค่ะ วันนี้ yainang จะกินหอยนางรมอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ยายไปเก็บมาน่ะ มีหลายคนถามยายยายเมื่อไหร่จะกินหอย ยายมีเหตุผลนะคะ คือยายน่ะไปสั่งกฐิน ที่ร้านแขกนะคะที่บ้านยายอยู่เนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยายก็ตั้งหน้าตั้งตารอ กฐินยาย ผ้าป่ายาย <laughs> ตั้งหน้าตั้งตารอยอดกฐินนะคะ เสร็จแล้วพอไปถามเขากฐินฉันอยู่ไหนฉันจะซื้อ เขาบอกเขาลืมสั่งเขาไม่ได้สั่งยายก็เลยเสียเส้น อุตส่าห์รอรอเพราะว่ายายไปเก็บมาวันพฤหัสศุกร์นะคะยายก็จะรอ กฐินคราวนี้ดีหน่อยว่าอากาศข้างนอกเขาเย็น แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าบ้านยายก็อยู่ใกล้ที่เก็บ10 นาทียายขับรถไปยายเพิ่งไปเก็บมาสดๆเนี่ยแต่ยายไม่ได้ถ่ายนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่ายายไปเก็บมายายอยากกินสดๆไอ้ที่ช่องแข็งก็อยู่ในช่องแข็งค่ะเวลาลูกยายมาเขาก็ได้แกะกิน หรือว่าเวลาลูกยายมาเขาอยากกินสดๆก็ขับรถไป10 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะสบายดีทุกคนมากินกันค่ะ วันนี้ยายยำเนาะมีแต่คนขอยายยำให้ดูหน่อยยำให้กินหน่อยยายยังไม่เคยกินเลย วันนี้ยายจะกิน ยำหอยนางรมดูสิ ว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าจ๊ะ ใส่ลงไปทั้งหอมเจียวทั้งพริก โอ้ยอันนี้เอาไว้นี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวเนาะเอาไว้กินแก้มดีกว่าเดี๋ยวกัดไปเจอแล้วตั้งตัวไม่ถูกมาค่ะมากินกัน เดี๋ยวยายลองอะไรดู อร่อยค่ะอร่อย ใส่ไปแล้วก็ ยายลองบีบวาซาบิลงไปดูหน่อยนึง นิดนึง ว่าเขาจะรสชาติเป็นยังไง ว่าจะเข้ากันไหม เข้ากันเด้อค่ะเด้อเข้ากัน เข้ากันได้ดีดี เอาอีก ใส่หน่อยนึง อย่าใส่เยอะนะคะใส่นิดนึง เพราะยายไม่ได้ใส่ลงไปในน้ำจิ้มไงคะแต่ยายจะใส่ลงอยู่ หินขึ้นจมูกอยู่ อร่อยค่ะอร่อย เพราะยายยังไม่เคยกิน ยำหอยนางรมเนี่ย หอมกลิ่น ทุกอย่างเลย ตะไคร้ น้ำพริกเผาหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆ แต่ชอบใส่วาซาบิ อร่อยค่ะยายใส่กระเทียมเจียวด้วยเด้อ อุ้ยอร่อยกว่านี้อีก <laughs> แต่ยายชอบวาซาบิ <laughs> นิดนึงนิดนึง วาซาบิตามตูดเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นกระเทียมเจียวชัดๆ ป้ากินหยุดไม่ได้เลยอ่ะ เอาแต่ไป หยดหนึ่งน้อยๆเนี่ย คราวนี้รวมทุกอย่างเลย โอ้ยไม่รู้ว่าอร่อยอย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้ทำกินนานแล้ว ขอบคุณค่ะสำหรับไอเดียแฟนๆ มากินด้วยกันค่ะ